โอ้โห ไอของที่ไม่อยากได้อะดันได้ โอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผมกับช่อง GolFz PSTz วันนี้มีกิจกรรมใหม่ Red Cane Fashion ยุทธภพกลับมาแล้วนะครับผมพร้อม Airboard Disc Hover แล้วก็น่าจะเป็นชุดนกกระเรียนนะครับผมและระยะเวลากิจกรรม วันที่ เจ็ด กันยาถึง สิบสี่ กันยายนนะครับผมประมาณ เจ็ดถึงแปด วันได้นะ ใครที่อยากได้ก็ลองมาเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับผม โอเคเราก็ลองเข้าไปดูกับกิจกรรมเลยนะครับผม วันนี้มีงบน้อยนะครับผมช่วงนี้ช็อตตังค์ไม่ค่อยมีก็เลย มีเพชรสุ่มประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเราก็จะมาลองสุ่มดูนะ กดเข้าไปเลย อ่ะมันก็จะเป็น Graffiti Store นะครับผม
Okay.
ถ้าเราหมุนช่องล่างครั้งหนึ่ง มันก็จะสามารถเปิดช่องที่สองได้นะครับ และพอเราสุ่มช่องที่สองครั้งหนึ่ง เราก็จะปลดล็อกข้างบนนะครับผม ข้างบนก็จะมีอ่ะ คีย์บอร์ด slasher แล้วก็ชุดนกกระเรียนนะครับ แพ็ค Red Cane แล้วก็บอร์ด ดิกโฮเวอร์นะครับ ไออันสองเนี่ยมันมีท่าเชือดด้วย แล้วก็มี อ่ะ น่าจะเป็นกล่องศพนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋า Magical Bunny แล้วนี่ก็ล่มยูจัมป์ข้างล่างก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับผม เราก็จะมาลองสุ่มกันเลย อันแรกปึ๊บ ได้อะไร โอ้อาหารคู่หูนะครับผม อันแรก อ่ะ เราก็จะปลดล็อกช่องที่สองแล้วนะ ช่องที่สองก็จะหมุนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับผม โอเคครับผม เราก็จะมาลองดูว่าจะได้อะไรนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากได้ล่มเลยนะครับ อยากได้เป็นสาม สามอย่างนี้มากกว่านะ หนึ่งในสามเนี่ย เรามาลองดูกันว่าเราจะได้อะไรปึ๊บ โอ้โห ไอของที่ไม่อยากได้อะดันได้ โอ้โห ปลดล็อกอันที่สามอันบนสุดนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผม ในสามอย่างเนี่ย อ่ะ อะไรก็ได้ แล้วแต่ดวง แต่ถ้าได้ชุดเนี้ย โห โคตรเฟี้ยว อ่ะ เรามาลองดูว่าเราจะได้อะไรนะครับผม คลิปนี้ไม่ค่อยยาว สั้นๆ ได้ใจความ ปึ๊บ โอ้โห ได้บอร์ด โอเคครับผม เราก็ได้บอร์ดนะ มาดูบอร์ดกันที่เราได้ นี่แอร์บอร์ด ก็สวยนะ บอร์ด แต่จริงๆอยากได้ชุดมากกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็เอาแค่นี้พอเรามีงบน้อย สวมใส่เลย โอเคครับ ก็จบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม